สวัสดีครับ มีเวลามีโอกาสกันแล้วสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะพามาทำปูไข่ผัดผงกะหรี่นะครับผมสไตล์ครัวคุ้นเคยนะครับ วันนี้เรามีปูไข่น่ารับประทานนะครับผมสดๆใหม่ๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำปูไข่ผงกะหรี่สูตรแต้จิ๋วนะครับ สไตล์ครัวคุ้นเคย มาดูวิธีทำปูและก็วิธีเตรียมวัตถุดิบนะครับผม แล้วก็วิธีน็อกปูว่าเราจะทำแบบไหนไปดูกันเลย
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายเรียบร้อยครับ พอเลยลูกเขาลงไปอีกลูกลงไปอีก เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ติดเตาแล้วก็เทน้ำมันนะครับผม น้ำมันก็ใช้ พอประมาณนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ พอกระเทียมหอม เจียวให้เหลืองแล้วก็หอมเรียบร้อยนะครับ ผงกะหรี่ส่วนที่เหลือนะครับ เราก็จะมาผัด ให้เขาหอมก่อนครับผม ใส่ผงกะหรี่เข้าไปอีกหนึ่งช้อนเลยนะครับ วันนี้เราจะทำสไตล์ของแต้จิ๋วนะครับผม บวกกับสไตล์ไทยๆ สไตล์ครัวคุ้นเคยนะครับ รับรองอร่อย ผัดผง กะหรี่ให้หอมแล้วก็ใส่ปูครับผมที่เรา ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยนะครับ ลงไปผัดก่อนนะครับผม ให้เขาหอมก่อน ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเติมน้ำซุป นะครับผมเข้าไปก่อน เพื่อจะปู ทำให้ปูสุกนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้สักพักหนึ่งนะครับ ปูเริ่มจะสุกแล้วนะครับผม ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยครับ น่ารับประทานเป็นอย่างมากวันนี้ปูไข่ตัวใหญ่ๆครับ น้ำหนักก็ประมาณครึ่งกิโลครับ สองตัว เสร็จเรียบร้อยเราก็จะปรุงก่อนนะครับผม ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับผม ตามด้วย น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนครับ ขาดไม่ได้นะครับผม น้ำตาลเราก็ ใช้น้ำตาลทรายครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เรียบร้อยก็ใส่น้ำซุปที่เหลือลงไปอีกครับผม เพื่อให้ปูเขาสุก ตามมาด้วยหอมหัวใหญ่ ครับผม ผัดหอมหัวใหญ่กับปูให้เข้ากันก่อนนะครับ ส่งกลิ่นหอมมากๆครับผม ข้าวสวยอีกแล้ววันนี้ ตามมาด้วยต้นหอมครับผม แล้วก็ขึ้นฉ่ายครับ ที่เราเตรียมไว้ ผัดต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายแล้วก็หอมหัวใหญ่ ให้เข้ากันกับเนื้อปูก่อนนะครับผม เรียบร้อยเราก็จะเติมซอสผงกะหรี่นะครับ ที่เราเตรียมไว้ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม การที่จะผัดให้ซอสผงกะหรี่เนียนแล้วก็นุ่มนะครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับผม เราอย่า ผัดให้เขานานไปนะครับ พอให้เขาสุกนิดนึงแล้วก็ เราจะมีแป้งมันอีกนิดนึงครับผมใส่เข้าไป เพื่อให้น้ำซอสของปู ผงกะหรี่ของเราเนียนนุ่มน่ารับประทานเป็นอย่างมากนะครับ ส่งกลิ่นหอมมากๆครับ หน้าตาน่ารับประทานเป็นอย่างมากนะครับผม แป้งมันนะครับ ใส่ไปนิดนึงครับ แป้งมันเราใช้แป้งข้าวโพดนะครับผม นี่เป็นสูตรของสไตล์ของแต้จิ๋วนะครับ แต่ รับรองอร่อยอย่างมากมายนะครับผม วันนี้ครัวคุ้นเคยสไตล์ของเรา มาทำให้ท่านผู้ชม ได้รับชมแล้วก็ สามารถทำตามได้นะครับ ส่วนประกอบแล้วก็วัตถุดิบ ส่วนผสมต่างๆอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาชิมดูนะครับว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงนะครับ หน้าตาน่ารับประทานเป็นอย่างมากนะครับ เพิ่มน้ำซุปเข้าไปอีกนิดนึงครับผม เรียบร้อยครับ ซอสของเขาน่ารับทานเป็นอย่างมาก เรามาชิมกันเลย อืม รสชาตินะครับ กลิ่นของผงกะหรี่หอมนะครับผม แล้วก็ออกเค็มนิดนึง ครับผม ทำให้ซอส มีรสชาติ อร่อยมากมายเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะตักใส่จานเลยนะครับผม แล้วก็จะเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับ วันนี้ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม มาดูคลิปหน้าเราจะทำอะไรนะครับ วัน วันนี้เราทำปูผัดผงกะหรี่สไตล์ของครัวคุ้นเคยนะครับ สูตรแต้จิ๋วนะครับผม อร่อยมากๆครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะโรยด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับผม เราจะแบ่งผัด ใส่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ไว้โรยหน้าครึ่งหนึ่งนะครับผม พร้อมรับประทานนะครับ หน้าตาน่ารับประทานเป็นอย่างมากเลยนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อืม เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้กราบสวัสดีครับ